สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จะไปส่งน้อยโรงเรียนเหรอจ๊ะ หิมะหลายๆจ้ะพี่น้อง เออนะไปกับมาม่าไหมลูก ไปไหม เพื่อนค่ะ อายกับน้องเพื่อน ช่วงนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา8 โมง กสิเริ่มสว่างออกสว่างออกแล้วจ้ะ เออนะ เออนะมานำจ้ะ ตอนนี้เออนะ ตามมาสอนน้อยทุกมือเลยจ้ะ อะไรลูก มาลูก แต่ว่าฟากเล็ก คุณนะฟากเล็กว่าสิมานำจ้ะ แต่ว่าหน้านั้นบ่ใครไปนำปันใด เพิ่นค่ะ ไป <laughs> ไปแล้ว ฟากเล็กค่ะเพิ่นกะสิแบบ
Langt unna, da kommer bare
บางมื้อไปส่งกะสิไปแบบ ไปฮอดโรงเรียนเลยจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นมาแล้ว ฟากเล็กตามมาส่งมาเลย เอา อย่าแกล้งเออนะลูก พูดนะ
Det er hun der.
มาแล้ว หุ่นได้ว่าสันว่า มันนึกว่าเขาเป็นหมาเนี่ยนะว่าสันว่า มาลงมา จ้าตีกันไปส่งมันรถกลับมาแล้วนะคะเนาะ จะกลับบ้านแล้วค่ะ ไปตักหิมะออกจากหน้าบ้านนะคะ หิมะหลาย โอ้โห อากาศพี่น้อง หิมะ โอ้ ปลิวเข้าหน้าแสบหน้าเลยจ้ะ เออนะเพิ่นก็มาฮับนะคะ นี่ มันจะกลับบ้าน ราตรีย่างกลับบ้านนะคะ เพิ่นก็จะมาฮับเลยเนาะ เพิ่นจะเล่นอยู่แถวนี้นะคะ เล่นอยู่แถวนี้ก่อน เฮากลับมา เพิ่นก็จะกลับไปนำค่ะ ไป กลับบ้านดีกว่า ไป โอ้ อากาศแย่มากเลยค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ เออนะ เข้าบ้านดีกว่าลูก ไป ไปจ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเฮ็ดผัดผักกูดนะจ๊ะ นี่เนาะ วันนี้ใส่เบคอนค่ะ ผักกูดใส่เบคอน ใส่พริกกระเทียมโขลกลงไปจ้า เมนูง่ายๆนะจ๊ะเนาะ บ่ยุ่งยากจ้ะ กินคนเดียว กินคนเดียว โอเค ใส่หอมหัวใหญ่ที่หั่นซอยเรียบร้อยนะคะ ลงไป พร้อมกับ พร้อมกับแครอท เดี๋ยวผัดหอมให้เพิ่นอันนี้ก่อนนะคะ เพิ่นใสๆ ก่อนเนาะ แล้วเราจะผักกูดลง แล้วก็เราจะปรุงเลยนะคะ เดี๋ยวตีใส่ผักกูดแล้วค่ะ ใส่ผักกูดเลย แล้วก็เราก็จะมาปรุงกันนะคะเนาะ ก็จะปรุงเลยนะคะ ใส่ซอสน้ำมันหอยนะจ๊ะเนาะ ซีอิ๊วขาวจ้ะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ก็รสดีจ้ะ ผักกูดเราต้มแล้วเนาะจ้ะ มันก็สิสุกระดับหนึ่งแล้วเนาะ จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวตีก็จะมาเฮ็ดซุปนะคะ ซุปไข่นะคะ กินกับเนาะ ใส่คนอร์ไปค่ะ ตีใส่ไปครึ่งหนึ่งก็พอจ้ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดน้อย เฮ็ดน้อยเนาะจ้ะเนาะ โชยุจ้ะ วันนี้ตีจะใส่สาหร่ายนะคะ สาหร่ายที่ตีเก็บมาตากแห้งไว้เฮ็ดกับข้าวนะจ๊ะ ใส่ไปด้วย แครอท อยากกินน้ำซุปจ้ะ จ้ะ อันนี้เป็นสาหร่ายที่ตีเก็บมานะคะ แล้วก็มาตากเนาะ ตีก็จะใส่ไปนำจ้ะ เฮาจะกินซุปสาหร่ายใส่ไข่ จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวอากาศดีๆ นะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกเนาะ ถ้าเกิดว่าเพิ่นมีนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บอีกเนาะ สาหร่ายมาไว้เฮ็ดกินค่ะ ตีให้แตกแล้วก็น้ำเดือดๆ ก็เทลงไปเลยจ้ะ อย่าเพิ่งคนเด้อจ้ะเด้อ ให้เพิ่นอันนี้ก่อนค่ะ ให้เพิ่นขึ้นมาก่อนเนาะค่ะ ให้เพิ่นฟูขึ้นมาค่อยๆ คนจ้ะ เป็นอันเสร็จค่ะ เพราะว่าตีกะปรุงแค่นี้เนาะจ้ะ กินจืดๆ เนาะ นี่ค่ะ เพิ่นก็สิเริ่มฟูขึ้นมาจังซี้นะจ๊ะ ตีจะบ่เฮ็ดให้เพิ่นแตกเด้อจ้ะ ตีจะปิดไฟแล้วก็ปรุงเลยค่ะ รอให้มันสุกน้อยนึงเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาค่ะ พามากินคือเก่าจ้ะวันนี้ มาค่ะ มากินนำกันกับตีจ้ะ ผัดเบคอนใส่ผักกูดนะคะ แล้วก็มีไข่น้ำนะจ๊ะเนาะ ใส่อันสาหร่ายนะคะ ที่ตีไปเก็บมาเนาะ แต่ปีที่แล้วจ้ะ สดฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง แกงจืดสาหร่ายใส่ไข่ มาจ้ะ มา ผักกูดเฮาจ้ะ กินคนเดียวเหมือนเดิม ไปส่งเด็กน้อยกลับมากะมาเฮ็ดกินจ้ะ เด็กน้อยไปโรงเรียนเนาะ กินได้ก็แซ่บยามนั้นจ้ะ ผักกูด กินแล้วจะไปตักหิมะนอกบ้านจ้ะ หิมะเต็มเลยค่ะ ปีนี้หิมะหลายแฮงแล้วก็ตกอยู่บ่เซานำจ้ะ เดือนหน้าก็สิเริ่ม ที่ว่าเริ่มแบบว่า เริ่มจะละลาย เริ่มหยังไปแล้วล่ะ แซ่บ หอมสาหร่ายค่ะพี่น้อง หอมสาหร่ายมาก อุ๊ย มันแห้งคักจ้ะ ถ้าเกิดว่าอากาศดีๆ เนาะจ้ะเนาะ อาจจะเป็นเดือนนี้หรือเดือนหน้าเนาะจ้ะ อาจจะไปเก็บหอยแมลงภู่แล้วก็เก็บสาหร่ายได้เนาะจ้ะเนาะ คือจั่งปีที่แล้วจ้ะ สาหร่ายอันนี้คือจั่งเฮาเก็บมา คือ เอ้ย แม่น คือจั่งเฮาไปซื้อจากร้านค้านะคะ คือจั่งเฮากินซุปญี่ปุ่นนี่เนาะ คือกันล่ะจ้ะ แต่ว่ามันก็จะมีช่วงอ่อนแล้วก็ช่วงเพิ่นแก่เนาะจ้ะ เฮาก็สิตัดเอาแต่ตรงอ่อนๆ เพิ่นเนาะ ไว้แล้วมาเฮ็ดอันซุปนะคะ คือจั่งมาเก็บหิมะ ย่างไปส่งลูกกะหิมะเต็มอยู่จ้ะ เขาเจ้าบ่เกต เมื่อวานก็บ่เกตจ้ะ เพิ่นจะมาเกตมื้อนี้ เกรดสวยโพดจ้ะ เพราะว่าหาแบบจะเฮาเข็นรถหลวงจั่งซี้ค่ะ มันก็เข็นขึ้นบ่ได้เนาะ เพราะว่าล้อรถเข็นมันน้อยจ้ะ แต่หิมะหลายๆ มันก็จะอยู่บ่ไปเลยจ้ะ เป็นไดแน่เนาะจ้ะ พี่น้องบ้านเฮาสบายดีกันบ่เนาะค่ะ ตีก็สบายดีอยู่จ้ะ บางหั้นเด็กน้อยบ่สบายดูนะคะ เพราะว่าก็เป็นหวัดเป็นหยังกันซี้ เจ็บแข้วข้างก็เริ่มดีขึ้นมาแน่แล้วจ้ะ ว่าตีไปถอนอันเนี้ย เขายังก็ไปถอนแข้วกรามมานะคะ บัดทีนี้ถอนไปเสร็จแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าบ่หั้นมันเวลาเฮาเคี้ยวของแข็งๆ ซี้ค่ะ มันก็จะไปเหมือนกับไปโดนตรงเหงือกตรงนี้เนาะ มันก็จะเฮ็ดให้มันอักเสบจั่งซี้ค่ะ ตอนนี้ก็กินผักกูดรอก่อนค่ะ คือช่วงนี้นะคะ อากาศมันก็สิหนาวเนาะค่ะ หนาวแบบเย็นๆ เยือกๆ เลยจ้ะ ละหนาวมา 3-4 มื้อละเนาะค่ะ แต่มันดีอย่างหนึ่งมันมีแดด ช่วงสายๆ มาจะมีแดด แล้วก็ยามมื้อเช้านะคะ 8 โมงก็สิเริ่มสว่างแล้วจ้ะเนาะ ดีกะยังมาส่งน้องนายคือเก่าจ้ะ รอบนี้ไปส่งดนแหน่ พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงาน 5 อาทิตย์นะคะ ไปได้ 3 อาทิตย์แล้ว เหลืออีก 2 อาทิตย์จ้ะ ก็สิได้กลับบ้านเนาะ เฮ็ดงานอยู่เรือนะจ๊ะ เฮ็ดอยู่แค่สี่คน ยามมื้อเช้าสองคน ยามมื้อแลงสองคน พ่อใหญ่เข้ากะ กะยามมื้อแลงจ้ะ ตีถักเสื้อ ถักมา 3-4 มื้อแล้วจ้ะ เดี๋ยวกินแล้วสิให้พี่น้องเบิ่ง ถักเสื้อไหมพรมซัมเมอร์ซอฟต์นะจ๊ะ ลายดอกไม้ ลายดอก ต่อดอกเนาะ แบบต่อดอกจ้ะ ที่มักงานจั่งซี้ค่ะ งานฝีมือ งานจั่งซี้ งานประดงประดิษฐ์ที่มัก ถักไว้ ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะจ้ะ บ่ได้ไปไสเนาะ ก็เลยมีเวลาถักนำค่ะ อีกอย่างหนึ่งบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป บ่ได้เฮ็ดคลิปนำค่ะ ก็เลยแบบว่า เอาเวลาที่เหลือจากเฮ็ดเมี้ยนเฮือนเมี้ยนซานแล้วก็นำมาถักจั่งซี้นะคะ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเอางานถักมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิงามบ่นะคะ เอามาโชว์พี่น้องก่อน แม่โทรมาเมื่อวานนะคะ แม่ถามมาเฮ็ดหยัง ตีว่าถักเสื้อไหมพรมอยู่ พอดีว่าตีถักนะคะ ตีจะไว้ใส่นะ อันเพื่อนก็หาได้กลับบ้านสิคะ ไปใส่กับผ้าถุงเนาะ ไปยามไปวงไปวัดนะคะ อันนี้ตีเหลือช่วงโตตีจะเอาประมาณห้าดอก ห้าหกดอกเนาะจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณห้าหรือว่าหกดอกนี่เนาะจ้ะเนาะ ช่วงหน้าอกนี่ค่ะ ตรงนี้เนาะ ตรงหน้าข้างหน้านะคะ ตีก็จะเอาห้าแล้วก็หลังห้าเนาะ อันนี้ได้ ช่วงนี้เป็นช่วงแขนนะคะ ช่วงแขนเนาะ แต่ว่าตีจะเพิ่มอีกดอกหนึ่งอยู่จ้ะ ช่วงแขนเพิ่น อันนี้ก็คอ เดี๋ยวเราจะมาเก็บคอนำก้น งามบ่พี่น้อง มือสมัครเล่นจ้ะนี่ มือสมัครเล่น ถ้าแม่นเฮาอันนั้นนะคะ เฮาถักเนาะ ตรงนี้เพิ่นจะบ่มีอัน เพียงก็มันจะเป็นช่องเนาะจ้ะ ช่องโหว่ๆ เลยค่ะ ทีนี้ตีก็เลยเอา เขาเรียกก็เฮ็ดให้เพิ่นเชื่อมกันจั่งซี้ค่ะ ให้เพิ่นแบบดูบ่เป็นช่องเกินเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ อันนี้ก็ถักโซ่ธรรมดาเลยค่ะ ถักโซ่แล้วก็รวบเลยค่ะ นี่เนาะ ตีเลือกสีนี้เพราะว่าตีคิดว่ามันแบบเรียบดีค่ะ ยามเราใส่ไปวัดไปหยังซี้เนาะ ถ้าเป็นสีขาวเลยตีก็บ่ค่อยมักนะคะ แต่สีแบบนี้ก็โอเคเนาะ อันนี้เดี๋ยวตีจะมาเฮ็ดอีกข้างหลังเนาะจ้ะ อันนี้เป็นข้างหน้าเนาะ เฮ็ดอีกข้างหลังเนาะค่ะ แล้วก็สิลองเชื่อมเข้ากันเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ดัดแปลงเบิ่งค่ะ ตรงอันนี้เก็บตรงนี้ค่ะ ใส่เสื้อนี่เนาะ อาจจะเป็นเฮ็ดเป็นดอกน้อยๆ หรือบ่นั้นก็จะปล่อยแบบนี้เลยจ้ะ มา ตีเฮ็ดไว้ดอกหนึ่งแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมกัน ช่วงนี้บ่ได้ไปไสพี่น้อง ก็ไปส่งลูกกลับมาแล้วก็มีกับข้าวกินจั่งซี้เนาะค่ะ แล้วก็เมี้ยนบ้านเมี้ยนซองจั่งซี้ ก็มีเวลาก็นั่งถักนั่งหยังจั่งซี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ตีก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่ามันบ่ได้ไปไสนะคะ มันก็มีแต่เฮ็ด นั่งเฮ็ดกินจั่งซี้เนาะ ตีก็ย้านพี่น้องแบบเบื่อจั่งซี้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็เฮ็ดกินก็ยอดวิวก็บ่ค่อยดีปานใด ตีก็เลยแบบ นั่นล่ะจ้ะ อาหารเราก็บ่ได้หรูหราเนาะพี่น้อง ก็อาหารบ้านๆ ธรรมดาจั่งซี้นะคะ ตีก็เลยแบบ เอาเวลามาเฮ็ดอันนี้ใส่เล่นจั่งซี้นะคะ เผื่อหน้าร้อนเรา อันนี้ก็ใส่ได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะตีตัวน้อยนะคะ มันถักแล้วเร็วอยู่นะคะ แต่ตัวใหญ่ก็สิใช้เวลาโดนเติบจั่งซี้นะ ถ้าเกิดว่าตีมีเวลาตีก็จะถักให้แม่นำนะคะ ให้ลาวใส่ไปวัดกับผ้าถุงเนาะ ผ้าถุงไอ้เป็นผ้าฝ้ายก็ได้จ้ะ งามๆ เนาะพี่น้องเนาะ มันสิเฮ็ดให้เราแบบดูเรียบร้อยนะคะ การแต่งตัวของตี ตีแต่งเป็นคนค่อนข้างจะแต่งตัวแบบว่าบ่ได้แบบหรูหรา บ่ได้อิหยังนะคะ แต่เป็นคนมักสไตล์เรียบๆ มากกว่านะคะเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่บ้านก็สิธรรมดานะคะ ยามไปวัดไปหยังก็สิใส่ผ้าถุงหยังซี้นะ เป็นเสื้อยืด ถ้าเกิดบ้านก็เป็นเสื้อยืดจ้ะ ธรรมดา ก็สิว่าสิลองถักเบิ่งเนาะ หาได้เอาไปใส่อยู่บ้านจั่งซี้ค่ะ หาไปวัดไปวาจั่งซี้เนาะ ว่าเรามีเวลาอยู่ไหมคะ เดี๋ยวหน้าร้อนก็บ่ได้ถักแล้วจ้ะ ถักแต่หน้านี้แหละ ทุกปีตีก็ถักเสื้อถักรองเท้าให้ลูก กลีบดอกจะประมาณนี้เนาะ แต่ว่าตีไปเห็นกลีบดอกของคนฝรั่งเพิ่นเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวตีจะไปแกะมานะคะ งามอยู่จ้ะ เพิ่นก็เฮ็ดเสื้ออันนี้คือกันนะคะ ถักเสื้อต่อดอกคือกันเนาะ ตีสอนบ่เป็นดอกค่ะ แต่ว่าตีถักเป็นอยู่ แต่ว่าตีสอนบ่เป็นแบบว่า คือหยังไดล่ะ เอิ้นอันศัพท์ของการถักนี่บ่เป็นแหมจ้ะ เพราะว่าตีบ่ได้เบิ่งในแพทเทิร์นเนาะ ตีก็สิเบิ่ง คือจั่งใดล่ะ เบิ่งตัวอย่างแล้วก็สิมาแกะเอา แล้วสิก็มาเฮ็ดตามจั่งซี้แหมจ้ะ สิบ่มีแพทเทิร์น บ่มีอันนี้ บางเทื่อก็ออกลายเอาเองจั่งซี้ค่ะ คิดเอาเองจั่งซี้นะคะ ว่าต้องออกแบบใดแบบใดมันจะงามจั่งซี้นะ แต่ก็มักนะคะ มักเบิ่งคนที่เพิ่นเฮ็ดพวกงานถักงานหยังซี้เนาะ มักเบิ่ง มักอันนี้ค่ะ ได้เบิ่งเพิ่นแล้วก็อยากเฮ็ดจั่งซี้นะคะ ก็ไปหาด้ายมา อันนี้ตีซื้อ ด้ายอันนี้ตีมาซื้อมาจากเว็บไซต์นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นด้ายแบบว่า ด้ายที่มันเบาแล้วมันนุ่มแฮงค่ะพี่น้อง นุ่มแล้วก็การทิ้งโตมันนี่ค่ะ มันทิ้งโตได้ดี ทั้งที่ด้ายก็เป็นด้ายเส้นเดียวแล้วจ้ะ แต่มันนุ่มแฮงค่ะ ตีเอาป้ายมันถิ่มไปแล้วเนาะ นี่ค่ะ สีเทาแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วตีจะสั่งอีกนะคะ ตีสั่งจากเว็บไซต์เนาะ สั่งจากเว็บไซต์ก็ถูกกว่าที่เราซื้อในร้านเนาะค่ะ ซื้อในร้านก็บ่รู้ว่าเราสิมีบ่จั่งซี้นะจ๊ะ อุ๊บ มื้อนี้ก็อยากเว้ากับพี่น้องโดนๆแหน่นะคะ <laughs> บ่ได้มาหากันโดนเติบเนาะ หลายมื้อ บ่โดนเติบ หลายมื้อ สองมื้อ สามมื้อ สำหรับตีก็ถือว่าหลายนะคะ ผู้ใดมักงานถงงานถักคือตีแหน่เนาะจ้ะ คอมเมนต์คุยกันได้เนาะค่ะเนาะ ตีมักเฮ็ดจ้ะ สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ แต่ก่อนเฮ็ดบ่เป็นนะคะ แล้วก็บ่รู้ว่าต้องใช้จั่งใด ใช้ซื้อเข็มอิหยังจั่งซี้ค่ะ บ่รู้ว่าต้องใช้ด้ายอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ มันพอดีว่ามีพี่น้องที่เพิ่นถักไหมพรมนะคะ ลาวถักหมอน ถักหมอน ถักนู่นถักนี่เนาะ เห็นเพิ่นถัก อ้าว เพิ่นคือถักงามแท้ กะเลยไปเล่นนำลาวจั่งซี้ กะแบบ ก็อยากถักนะคะ ก็ถามเพิ่นเนาะ ไปลองให้เพิ่นหัดถักให้เบิ่งจั่งซี้นะคะ ก็บ่เป็น เฮ็ดจั่งใดก็บ่เป็น บัดทีนี้ ความมันอยากเนาะพี่น้องเนาะ ความมันอยากมันสิเฮ็ดให้เราแบบอยากลองอยากหยังจั่งซี้เนาะ อยากเฮ็ดคือเป็น อยากเฮ็ดเป็นจั่งซี้นะคะ ตีก็ไป ตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ดอก เรียนอยู่ประถมอยู่ อยู่ ป.5 ป.6 นี่แหละ เข้าไปในเมืองเนาะ สมัยแต่กี้เพิ่นเป็นด้ายวีนัสเนาะจ้ะ เพิ่นถักกันเนาะ ด้ายวีนัสถ้ามาถักมันก็สิเป็นแข็งๆแหน่เนาะ นั่นล่ะค่ะ ตีก็ไปซื้อเข็มมา เข็มแบบนี้ล่ะจ้ะ กับด้ายก้อนหนึ่ง ก็มาถัก ก็ไปหาเพิ่นนั่นล่ะค่ะ ก็ถัก ก็ลองผิดลองถูก สุดท้ายก็ถักบ่ได้ บ่ได้ แต่ว่ามันก็จั่งใดล่ะ มันมักจั่งซี้นะคะ ตีก็คอยเบิ่งคอยหยังซี้ แต่ก่อนมันบ่มีแบบ เขาหยังเกาะ เบิ่งแต่ตามหนังสือ บ่มีแบบยูทูบ บ่มีหยังให้เราเบิ่งจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวนี้มันมีนะคะ การสอนการหยังมันก็สิง่ายเนาะ ไหนที่เราบ่รู้ก็เข้าไปเรียนรู้ได้เองจั่งซี้ค่ะ แต่มาแต่กี้ต้องเข้าแบบหอบด้ายหอบหยังไปหาเพิ่นนะคะ ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นเนาะ เว้าไปเว้ามาก็หลงส้น เดี๋ยว กายแล้วพี่น้อง กายแล้ว โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ พู้นน่ะ กายไปตั้งหลายเหิง โอเค แล้วตีจะมาต่อนะคะ เดี๋ยวจะต่อเข้าตรงนี้เนาะ ตรงช่วงกลางนะคะ ช่วงกลางของอันนี้นะครับ อันนี้มันจะเป็น โอ้ย อยากให้พี่น้องเห็นเนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นตรงนี้เนาะ ช่องนี้เนาะ ที่ตีวางไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไอ้ตุ่มเนาะ เฮ็ดแต่งให้มันมีความสวยงามจ้ะ เราก็จะหันด้านที่ไม่ถูกนะคะ เข้าหากันเนาะ แล้วก็มาเชื่อมโซ่ หนึ่ง แล้วเราจะถักดอกใหม่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจ้ะ ถักไปเรื่อย เพิ่มไปเรื่อย เดี๋ยวค่อยมาถักต่อนะจ๊ะ ถ้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยมาถักต่อจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้มีโทรศัพท์เข้ามานะคะ ถ้าเป็นโตแล้วนะคะ เสร็จแล้วผลงานออกมาแล้ว เดี๋ยวจะมาใส่พี่น้องได้เบิ่งนะคะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราลุ้นนำกันนะคะเนาะ ว่ามันจะออกมาเป็นโตแบบใดนะคะเนาะ คลิปนี้ตีขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวโทรศัพท์กลับไปหาเพิ่นก่อนนะคะเนาะ คลิปนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย